สวัสดีครับ พบกับช่องสมัยอ้ายให้เขาครับ มื้อนี้มาเที่ยวทั้งครับ
เอาป้าง
มื้อนี้เบิ่งเขาเบิ่งภูเขาครับผม
วิ่งวิ่งว่าที่ผมขึ้นมา
นี่ครับผม
ได้หรอก
บรรยากาศ
ด้วยจะน้อยกลับไปฮอดเมืองเขาอยู่เลยนี่โอย่าไอโอย่าฮอดไป
อืมครับบรรยากาศสวยขนาดครับ มากับทีมงานผลไม้ซิ่งครับ
อะไรที่สีแดงเนี่ย
นี่ครับทีมงานครับ บรรยากาศครับเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศ กำลังดีครับ เบิ่ง บรรยากาศเทิงเขาครับ มากับทีมงานผลไม้ซิ่งครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ไทบีเรีย ตอนนี้ไทบีเรียครับบ่ทันได้ถึงง่ายดอก พักรถครับพักรถ เรื่องเขาบรรยากาศดี ครับเขา เนี่ยครับทหารกันย่างอยู่สิละอารักขาอยู่สิละ โอ้บรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศ ไปพร้อมครับเดี๋ยวถึงทะเลก็ถ่ายใหม่ครับ
ขนาดนี้แต่ทะเลทรายเขายังมาแย่งกันอยู่
อืมทีมงาน เชียบด้วยนี่ ไร
เดี๋ยวมันจะกินเกลือมาได้ ปั้นพออยู่ท้องอะนะ
ต้นไหนต้นไหนได้อยู่ยังครับ บรรยากาศกำลังดี อืมนายทหารครับที่เทิงคุณ ราคา ภูเขาอ้ามขนาด ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งสมัยอาสตอรี่นะครับ กับใหม่ๆครับ ฝากติดตามนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ